พ่อคือองค์ภูมิพล ลูกเทิดทูนกระหม่อมเหนือใคร ขอ ถวายทรงยายิ่งใหญ่ พ่อไทย และพ่อแห่งชาติแห่งคน แผ่นดินไทย คงสุขสี ตราบยังมี พ่ออยู่ยน สู้พระคุณ พ่อท่วมท้นขอให้พระชีพชน ยิ่งยง ทรง พระ เจริญ
ค่ะนักแสดงชุดกระทงใจนะคะนักแสดงชุดกระทงใจ ไปพบคุณครูบำเพ็ญหลังเวทีด้วยค่ะ นักแสดงชุดกระทงใจนะคะพบคุณครูบำเพ็ญหลังเวทีด้วยค่ะ